การยอมรับเส้นทางสู่เสรีภาพ เมื่อเผชิญกับความเจ็บปวด ปฏิกิริยาตามธรรมชาติของเรามักจะต่อต้านหรือต่อสู้กับมัน แต่พระปัญญาของพระพุทธเจ้าแสดงความจริงที่น่าประหลาดใจให้เราทราบ ความเจ็บปวดเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ความทุกข์นั้นเป็นสิ่งที่เลือกได้ ส่วนนี้เผยให้เห็นว่าการยอมรับอย่างสุดโต่ง และด้วยความเห็นอกเห็นใจ สามารถเปลี่ยนความทุกข์ยากให้กลายเป็นอิสรภาพได้อย่างไร การต่อต้านความเจ็บปวดก่อให้เกิดความตึงเครียดความหงุดหงิด และความทุกข์ทรมานที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เหมือนกับการดิ้นรนต่อสู้กับกระแสน้ำยิ่งคุณต่อสู้มากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งเหนื่อยล้ามากขึ้นเท่านั้นพระสงฆ์ฝึกฝนการยอมรับประสบการณ์ของตนเองตามที่เป็นอยู่โดยไม่เพิ่มการตัดสินหรือปฏิเสธ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าต้องยอมแพ้หรือยอมแพ้แต่หมายถึงการยอมรับความจริงอย่างเต็มที่ ซึ่งในทางกลับกันก็เปิดพื้นที่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและการเยียวยารักษา การยอมรับจะทำให้จิตใจผ่อนคลายจากความเจ็บปวด ทำให้เราผ่านพ้นอารมณ์ที่ยากลำบากได้อย่างสง่างามแทนที่จะรู้สึกกดดันมากเกินไปการยอมรับจะช่วยลดพลังงานที่ใช้ในการต่อต้าน และเปลี่ยนพลังงานเหล่านั้นไปสู่ความเข้าใจและการเติบโต เมื่อคุณเผชิญกับความเจ็บปวด หรือความยากลำบากให้หยุดพักและยอมรับมันโดยไม่ตัดสินหายใจเข้าลึกๆ และพูดในใจว่า นี่คือสิ่งที่มันเป็น ฝึกต้อนรับประสบการณ์ของคุณแทนที่จะผลักมันออกไปเมื่อเวลาผ่านไปทัศนคติแห่งการยอมรับนี้จะช่วยลดความทุกข์ทรมานและเสริมสร้างความยืดหยุ่นของคุณช่วยให้คุณพบกับความสงบสุขแม้ในยามยากลำบาก